สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตวิธีการทำสินค้าในร้านค้าของเราให้เป็น Extra Com นะคะ โดยที่ KOL ทุกคนนะคะ สามารถเอาสินค้าของเราไปลงถุงส้มได้ ก่อนหน้านี้นะคะ หมูจะมีทำคลิป เอาไว้คลิปหนึ่งเนาะซึ่งคลิปก่อนหน้านะคะ หมูจะทำสินค้าเป็น Extra Com โดยที่หมูเนี่ยจะเลือกเป็นแคมเปญเฉพาะรายการสินค้าใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกเป็นแคมเปญเฉพาะรายการสินค้าเนี่ย เราเนี่ยจะต้องระบุรายชื่อ KOL ลงไปเลยว่า เราจะให้ค่าคอมนี้กับ KOL ท่านไหนบ้าง คือเราที่เป็นร้านค้าจะต้องกำหนดรายชื่อลงไปเลย แต่ในคลิปของวันนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นแคมเปญร้านค้าค่ะ คือเราจะทำสินค้าเป็น Extra Com โดยที่ทุกคนที่เป็น KOL นะคะ สามารถเอาสินค้าของเราไปลงถุงส้มได้นั่นเองค่ะ ส่วน Extra Com คืออะไร Extra Com นะคะ เป็นค่าคอมมิชชั่นพิเศษที่ร้านค้าเนี่ย จะเป็นคนจ่ายเพิ่มนะคะ ก็คือเหมือนเราให้ค่าคอมพิเศษกับคนที่เอาสินค้าของเราไปลงถุงส้ม แล้วก็ขายได้คำสั่งซื้อสำเร็จค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะทำเป็น Extra Com นะ ต้องคำนวณกำไรขาดทุนดีๆนะคะ เนื่องจากว่า Extra Com ตรงนี้ร้านค้าจะเป็นคนออกนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสินค้าให้เป็น Extra Com กันได้เลยจ้า
ขั้นแรกนะคะ ให้มาที่เว็บไซต์ shopee.co.th ค่ะ สังเกตมุมบนซ้ายมือนะคะ คลิกไปที่ปุ่ม Seller Center ค่ะ แล้วก็มาเลือกหัวข้อด้านซ้ายมือค่ะ หัวข้อ Marketing Center เราเลือกโปรโมทผ่าน partner ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่หัวข้อแคมเปญร้านค้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเข้าสู่วิธีการทำ Extra Com กันแล้วค่ะ ถ้าโดยทั่วไปแล้วใช่ไหมคะ เรามักจะกดปุ่มสร้างแคมเปญทันที แต่ถ้าเกิดเรานะคะต้องการที่จะให้ทุกคนหรือว่า KOL ทุกคนสามารถเอาสินค้าของเราที่เป็น Extra Com นี้ไปลงถุงส้มได้นะคะ ให้เรานะคะมาเลือกสินค้าของเราที่ด้านล่างค่ะ ทางระบบนะคะจะมี 2 หัวข้อเนาะ ถ้าเกิดอันแรกนะคะจะเป็นสินค้าที่มีคอมมิชชั่นเป็นศูนย์ก็คือเรานะคะ ยังไม่ได้ทำสินค้าเป็น Extra Com นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ หมูอยู่ในหน้าสินค้าที่ไม่มีคอมมิชชั่นค่ะ ซึ่งสินค้าในร้านของหมูนะคะ มีตอนนี้ทั้งหมด 24 รายการ เราสามารถทำสินค้าเป็น Extra Com ทั้งร้านค้าทุกสินค้าเลยก็ได้ หรือเราจะเลือกแค่บางรายการสินค้าก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะ หมูจะเลือกทำสินค้าแค่ 1 รายการเท่านั้นนะคะ อย่างที่หมูบอกนะ เราสามารถเลือกได้มากกว่า 1 รายการค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ สินค้าที่หมูจะทำเป็น Extra Com ก็คือสบู่โกโก้ค่ะ เราก็ติ๊กถูกไปที่สินค้าที่เรานะคะ ต้องการจะทำ Extra Com ได้เลย จากนั้นสังเกตทางด้านขวามือค่ะ จะมีปุ่มว่าเพิ่มในแคมเปญเราก็คลิกไปได้เลยค่ะ ทางระบบนะคะก็จะให้เรากรอกค่าคอมมิชชั่นหรือว่า Extra Com นั่นเอง เราก็สามารถใส่ค่าคอมได้เลยนะคะ เขาก็จะมีแนะนำด้วยนะคะว่าให้ใส่ประมาณ 10-15% เราจะใส่เกินก็ได้ หมูก็จะใส่ไปเลยที่ 20%ค่ะ แล้วก็มาเลือกระยะเวลาของการที่เราจะตั้งสินค้าเป็น Extra Com นะคะ หมูก็กำหนดวันเริ่ม Extra Com แล้วก็วันสิ้นสุดของการเป็น Extra Com ค่ะ ถัดไปนะคะ สินค้ารีวิวฟรี ถ้าเรานะคะจะไม่ส่งสินค้ารีวิวไปให้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มยืนยันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำสินค้าเป็น Extra Com ที่ KOL ทุกคนสามารถเอาสินค้าของเราไปลงถุงส้มได้ พอเรานะคะ ตั้งสินค้าเป็น Extra Com เสร็จแล้ว รายการสบู่โกโก้ของหมูนี้ก็จะมาอยู่ที่หัวข้อสินค้าที่มีคอมมิชชั่นแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดรายการไหนที่เรา ไม่ได้ทำค่าคอมใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ตรงหัวข้อสินค้าที่ไม่มีค่าคอมค่ะ หรือถ้าเกิดเราใช่ไหมคะ ต้องการที่จะทำ Extra Com สินค้าบางรายการแบบสบู่โกโก้ คือเราจะไม่ทำ Extra Com ทุกสินค้าที่อยู่ในร้านค้าของเรา เราสามารถเลือกเฉพาะรายการแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าเรานะคะ อยากทำสินค้าเป็น Extra Com ต่อ เราก็สามารถคลิกไปที่หัวข้อสินค้าที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นได้เลยจ้า แล้วเรานะคะก็มาเลือกรายการที่เราจะต้องการทำสินค้าเป็น Extra Com เหมือนสบู่โกโก้แบบเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราตั้งสินค้าเป็น Extra Com เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ หากว่าเรานะคะต้องการจะแก้ไขอัตราค่าคอมมิชชั่นหรือว่า Extra Com อยากแก้ไข ระยะเวลาของการให้สินค้าเป็น Extra Com นะคะ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้นะคะ ให้เรานะคะคลิกไปที่หัวข้อสินค้าที่มีคอมมิชชั่นค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรายการเดิมคือสบู่โกโก้นะคะ ให้เรานะคะเอาเมาส์ลองไปแบบวางตรงอัตราค่าคอมเขาจะขึ้นรูปดินสอ ให้เรานะคะสามารถแก้ไขอัตราค่าคอมมิชชั่นหรือว่า Extra Com ได้ หรือเอาเมาส์นะคะไปวางตรงระยะเวลาแคมเปญของเรา เราก็สามารถแก้ไขวันเริ่มต้นแล้วก็วันสิ้นสุดได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สะดวกทำผ่านทางมือถือนะคะ เราจะสามารถเข้า Seller Center ผ่านทางมือถือได้ไหมใช่ไหมคะ สามารถทำได้นะคะ ให้เรานะคะเข้ามาที่เว็บไซต์ Google ค่ะ พิมพ์คำค้นหา Seller Center Shopee แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ Shopee Seller Center ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็เข้าสู่หน้า Seller Center ผ่านทางมือถือได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ นำจากที่หมูทำผ่านทางคอมใช่ไหมคะนำมาปรับใช้ในมือถือได้เลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะและนี่นะคะก็คือวิธีการทำสินค้าให้เป็น Extra Com ค่ะ ตอนนี้นะคะสบู่โกโก้ของหมูเป็น Extra Com เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หากมี KOL ท่านไหนหรือว่า Affiliate ท่านไหนนะคะ เลื่อนมาเจอก็จะรู้เลยว่าตอนนี้นะคะ สบู่โกโก้ของหมูเนี่ยเป็น Extra Com แล้วเพราะว่ามีป้ายระบุอยู่ แล้วก็ร้านนะคะ ให้ค่าคอมสินค้าชิ้นนี้อยู่ที่ 20%ถ้าเกิดว่ามี บุคคลท่านไหนสนใจเอาสินค้าของเราไปลงถุงส้ม หรือว่าเอาสินค้าของเรานะคะ ไปโพสต์ยังช่องทางต่างๆ ที่ท่านนั้นเนี่ยได้ค่าคอม หากเขาไปโพสต์หรือว่าเอาไปลงถุงส้ม แล้วเกิดคำสั่งซื้อ แล้วคำสั่งซื้อสำเร็จ เขาจะได้ค่าคอมจากเราที่เป็นร้านค้าเนี่ย 20%เลย แล้ววิธีการจ่ายค่า Extra Com ของร้านค้าเนี่ยจ่ายยังไงนะคะ ต้องไปติดต่อโดยตรงไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หลังจากที่เรานะคะทำสินค้าเป็น Extra Com เสร็จแล้วเรียบร้อย หมูยกตัวอย่างเป็นนาย A นาย A เป็น KOL นาย A นะคะ เอาสินค้าสบู่โกโก้ของหมูเนี่ยไปลงถุงส้ม แล้วมีลูกค้านะคะ กดสั่งซื้อสินค้าสบู่โกโก้ ผ่านถุงส้มของไลฟ์นาย A หลังจากที่ลูกค้ากดสั่งซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หมูที่เป็นร้านค้าเนี่ยจะได้รับคำสั่งซื้อ หมูก็ไปทำการจัดส่งสินค้า หมูก็จัดส่งสินค้าแบบทั่วไปเลย หลังจากนั้นพอสินค้าถึงมือลูกค้า ลูกค้าเช็คของว่าโอเคของถูกต้องจำนวนครบ ลูกค้าทำการกดยอมรับสินค้า ตรงนี้ล่ะค่ะ ตอนที่ลูกค้ากดยอมรับสินค้าเนี่ยยอดเงินจะเข้าสู่ Seller Balance ของผู้ขายใช่ไหมคะ ระบบ Shopee จะหัก 20% ของค่าราคาสินค้านี้ หักเลย 20% ตรงนี้จ่ายให้นาย A ค่ะ แล้วก็เราที่เป็นร้านค้าจะถูกหักค่าธรรมเนียมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมทั่วไป ค่าโปรแกรมที่เราเคยถูกหักอยู่แล้ว ตรงนี้ที่หมูจะบอกกับเพื่อนๆเลยคือ ถ้าเกิดใครจะทำค่า Extra Com นะคะ ต้องคำนวณกำไรขาดทุนดีๆนะ เพราะว่า Extra Com ตรงนี้ตามที่หมูบอกตอนต้นคลิปเลยว่า ร้านค้าจะเป็นคนออก Shopee จะหัก 20% ของค่าราคาสินค้า จ่ายให้กับบุคคลท่านนั้นๆโดยตรง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปติดต่อโดยตรงกับนาย A นาย B นาย C เลย ระบบหักให้เลยนะคะ แล้วยังไม่รวมหักค่าธรรมเนียมอื่นๆ เพราะฉะนั้นต้องคำนวณดีๆนะ บางทีแบบเราทำไปทำมาเราขาดทุนนะคะ ก็เลยเหมือนจะบอกกับเพื่อนๆว่าอยากให้แบบคำนวณดีๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วิธีการจ่ายค่า Extra Com ให้กับ KOL หรือว่า Affiliate ท่านนั้นๆที่เอาสินค้าของเราไปลงถุงส้ม แล้วคำสั่งซื้อสำเร็จวิธีการจ่ายค่าคอมก็จะประมาณนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะว่าระบบจะหักจากค่าราคาสินค้าตรงนี้เลย 20% ให้กับนาย A โดยตรงโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วเราก็จะถูกหักค่าธรรมเนียมตามทั่วไปของเราที่เราเคยถูกหัก ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับวิธีการทำสินค้าให้เป็น Extra Com โดยที่ทุกคนหรือว่า KOL ทุกคนนะคะ สามารถเอาสินค้าของเราไปลงถุงส้มได้นะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ